ไม่ได้มารีวิวเครื่องดื่มนะครับ แต่จะมารีวิวมิกเซอร์นะครับ ใครที่เป็นคอ gin and tonic นะครับ แนะนำนะครับโทนิกตัวนี้นะครับ ปกติแล้วนะครับ ทั่วไปนะครับ ตามร้านหรือว่าบุคคลทั่วไปที่เวลาไปดื่มนะครับ ส่วนใหญ่จะใช้เป็นกระป๋องกระป๋องสีเหลืองๆนะครับ ไม่พูดถึงยี่ห้อแล้วกันนะครับ แต่วันนี้นะครับกระป๋องสีเหลืองเนี่ยจะ สามร้อยสามสิบมิลลิลิตร แต่เจ้าขวดเนี้ยแค่ สองร้อยมิลลิลิตร นะครับ ราคากระป๋องนั้นรู้สึกจะ สิบเก้า บาทมั้งถ้าซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ แต่ขวดเนี้ย เจ็ดสิบสอง บาทนะครับ ขวดนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองกันเลย ฝาหน่อยๆแล้วกันนะครับ ก็โทนิกตัวนี้นะครับ แค่นี้พอ บีบมะนาวลงไปหน่อยนึง Shake but not stir. โอ้โห อือหือ เหมือนนั่งดื่มอยู่ริมทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเลยนะครับ รสชาตินี่จะต่างกันเลยนะครับ โอเคครับ ใครเป็นสาย gin and tonic นะครับ ลองไปหาตัวนี้มาดูนะครับ